งานหลักของพวกเราทุกคนในที่นี้เนี่ย ก็คือการฝึกตน งานอื่นที่เหลือเนี่ยมันก็เป็นส่วนประกอบ ไม่ว่าจะเป็นทำครัว กวาดใบไม้ ทำความสะอาดห้องน้ำ หรือว่า งานเกี่ยวกับ สื่อต่างๆ ที่จริง งานเหล่านี้ที่ว่าเนี่ยมันก็ จัดเข้าเป็น อยู่ในส่วนของการฝึกตนก็ได้นะ เพราะว่าการที่เราทำงานครัวทำความสะอาด มันก็เป็นการฝึกตนไปด้วย ได้ ฝึกตนในที่นี้เนี่ยก็ เริ่มด้วยฝึกกาย เราฝึกกายฝึกวาจา ด้วยศีล แล้วเราก็ฝึกจิต ฝึกใจด้วย การภาวนา ชีวิตของเรา จะเรียกว่าทุกนาทีที่ตื่นขึ้นมา ก็คือเพื่ออันนี้แหละ เพื่องานนี้ โดยเพราะ งานภาวนา คือการ ฝึกใจ หลวงพ่อคำเขียนท่านเคยพูดว่าเนี่ย นักปฏิบัตินะ อาชีพของนักปฏิบัติก็คือการภาวนา ท่านใช้คำว่าอาชีพ เพื่อให้เห็นว่ามันแตกต่างจากอาชีพอื่น อาชีพอื่นเขา ดัดแปลง สิ่งภายนอก ส่วนอาชีพของนักภาวนาเนี่ยก็ ดัดแปลงหรือว่าฝึกฝนตน อย่างที่เคยยกพุทธภาษิตนะ ในคาถาธรรมบทว่าเนี่ย ชาวนา ไขน้ำเข้านา ช่างธนูก็ดัดธนูช่างไม้ถากไม้ ส่วนบัณฑิตนั้นฝึกตน อาชีพของชาวนา นะช่างธนูช่างไม้นี่ก็ เป็นการ ดัดแปลง จัดการ กับสิ่งต่างๆภายนอก วัตถุสิ่งของ เดี๋ยวนี้ก็รวมไปถึงอาชีพ ช่างเครื่องนะก็ ซ่อมแซมเครื่องยนต์ อาชีพช่าง ก่อสร้างนะก็สร้างบ้าน บางทีก็เดี๋ยวนี้ก็สร้างตึกใหญ่โต อันนี้ก็เป็นงานของ ผู้รับเหมาหรือวิศวกร มันเป็นอาชีพของเขา แต่อาชีพเหล่านี้ก็ล้วนแต่นะเป็นไปเพื่อจัดการกับสิ่งภายนอก ให้เกิดประโยชน์ แต่ว่า บัณฑิตหรือว่า ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย อาชีพ เดียวของตนก็คือการฝึกตน ฝึกกายวาจาแล้วก็ฝึกใจฝึกจิต ด้วยการภาวนา เวลาพูดถึงอาชีพเนี่ยเราก็นึกถึงเงินทองนะ ที่จะเกิดขึ้นจากอาชีพนั้น และเงินทองนี่ก็เอามาใช้เลี้ยงดู ส่วนใหญ่ก็ ดูแล อำนวยความสะดวกให้กับร่างกาย หรือว่าชีวิตภายนอก มีเงินแล้วก็ สามารถจะซื้อข้าวหาอาหาร เครื่องนุ่งห่ม บ้านเรือน รถยนต์สิ่งอำนวยความสะดวก อันนี้เรียกว่าเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตนะ แต่เป็นชีวิตภายนอก ส่วนอาชีพของนักปฏิบัติเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นอาชีวะก็ได้นะ เพราะเวลาพูดถึงอาชีพเนี่ยเราก็นึกถึงเงินทอง ซึ่งเป็นสิ่งตอบแทน แต่จริงๆอาชีพหรืออาชีวะเนี่ยมันหมายถึงเครื่องเลี้ยงชีวิต อาชีพของชาวโลกเนี่ย เป็นไปเพื่อเลี้ยงชีวิตภายนอก นะแต่ว่าอาชีพหรืออาชีวะของ ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักบวชแม่ชีหรือว่าฆราวาสคฤหัสถ์ เป็นไปเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตภายใน ชีวิตภายนอกก็ต้องการข้าวต้องการ อาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย แต่ว่า สิ่งหล่อเลี้ยงชีวิตภายในเนี่ย ของนักปฏิบัติเนี่ย มันก็คือ สติสมาธิ ปัญญาหรือกุศลธรรม เช่นเมตตา ขันติ สิ่งเหล่านี้มันเป็นอาหารของใจนะ มันเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิต ภายใน อย่างที่พระเนี่ยจะสวดทุกเช้าเลย ตอนสุดท้ายนี่ก็พูดว่าเนี่ยถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลาย เลี้ยงชีวิตนี่คือเลี้ยงชีวิตภายในหรือชีวิตด้านใน ก็ต้องอาศัยธรรมและวินัย ส่วนพวกเราที่เป็นคฤหัสถ์เนี่ยก็อาศัยธรรม นะ วินัยก็อาจจะได้แก่ศีล นะ เป็นเครื่องควบคุมกายวาจา ธรรมและ ศีลเนี่ยเกิดขึ้นได้ก็จากการที่เรามา ภาวนา แล้วก็มาปฏิบัติ นั้นให้ระลึกหรือเตือนตนอยู่เสมอนะว่า อาชีพหรืออาชีวะของเราเนี่ย ไม่ว่าเราจะเคยมีอาชีพใดมาก่อน ที่จะบวชหรือว่าก่อนที่จะมาที่นี่ แต่พอมาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ย อาชีพหรืออาชีวะของเรานะก็มีอย่างเดียวหรือว่ามี หลัก นะมีอาชีพหลักนะ ก็คือ การฝึกตน โดยเพราะการฝึกจิต ที่เรียกว่าภาวนา ถ้าเราทิ้งภาวนาหรือว่าทำไม่เต็มที่เนี่ยก็ถือว่าเราบกพร่อง ในอาชีพหรืออาชีวะนี้ จะเรียกว่าอยู่อย่างเป็นหนี้ก็ได้นะเพราะว่า ปัจจัยสี่นะที่ อุปถัมภ์เราให้ มาปฏิบัติหรืออยู่ที่นี่ได้ อย่างสุขสบายพอสมควรเนี่ย ก็เกิดจากการ บริจาคนะการ เสียสละของญาติโยมที่อื่น ก็ถวายเงินนะ แล้วก็ถวายปัจจัยต่างๆมากมายทุกวันทุกวัน ไม่ได้ขาดเลย อันนี้เนี่ยเพื่อ เลี้ยงดูเรา มันเป็นการเลี้ยงดูชีวิตภายนอก เพื่อเราจะได้มีเวลา มีกำลัง ในการที่จะ เลี้ยงชีวิตภายใน โดยการรักษาศีลแล้วก็โดยการภาวนา ซึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้ กายและใจของเราเนี่ย ประสานกลมกลืนกัน คนเราถ้าทิ้งภาวนา กายกับใจนี่มันก็ จะกลายเป็นปฏิปักษ์ หรือว่าบาดหมางกัน ใจนี่ก็จะเป็น ตัว ทำร้าย กายได้อยู่บ่อยๆ ทำร้ายด้วยการ เอา สิ่งเสพที่เป็นโทษ เช่นเหล้าบุหรี่ยาเสพติด หรือถึงแม้จะมีศีลนะ รักษาศีลห้า แต่ใจมันก็ยังไม่วายนะเอา สิ่งที่มันเป็นส่วนเกิน เช่นการกินอาหาร นะที่มันเกินพอดี มายัดใส่ร่างกายก็ทำให้ร่างกายเนี่ย สุดท้ายก็เจ็บป่วย ใจของเราเนี่ยบ่อยครั้งก็ทำร้ายร่างกายนะ ไม่ใช่ทำร้ายด้วยการ กินแบบไม่รู้จักประมาณเท่านั้นแต่บางทีก็ทำร้ายด้วยความ เผลอเลอ ใจลอยนะ เข้าห้องน้ำใจลอย นะวาดฝัน นะวาดวิมานในอากาศว่าจะไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ ก็เลย นะ ลื่นหกล้ม นะหัวฟาดพื้น กะโหลกร้าวนะ หรือแข้งขาหัก อันนี้เรียกว่าใจเนี่ยมัน ทำร้ายร่างกายนะ หรือว่าเดินลงบันไดก็ เดินอย่างไม่มีสติเพราะใจลอย ก็หกล้ม ตกลงมาแข้งขาหัก ใจเนี่ยทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยๆนะถ้าหากว่า เราละเลยเรื่องภาวนา ไม่ต้องพูดถึงว่าการทำให้เกิดอุบัติเหตุ นะจนกระทั่งถึงขั้นล้มตายเพราะว่าเมาไม้ เผลอเลอในขณะขับรถ แม้กระทั่งในยามปกติเนี่ยนะ ใจกับกายบางทีมันก็ไปคนละทางนะ กายอยู่นี่แต่ใจไม่รู้อยู่ไหน มันเป็นเช่นนี้บ่อยๆนะ หากว่าเรา ละเลยบกพร่องเรื่องภาวนา และสุดท้ายนะทีแรกเนี่ยใจมันก็ไป เบียดเบียนร่างกายนะ ถึงเวลา ร่างกายมันก็เอาคืนนะ เช่นพอร่างกายมันเจ็บป่วยนะ ไม่ว่าเพราะ สุรายาเมา หรือว่าเจ็บป่วยเพราะการกินอาหารที่ไม่รู้จักประมาณหรือ เจ็บปวด แข้งขาหักเพราะความประมาทเผลอเลอ ไอ้กายที่เจ็บปวดเนี่ยมันก็ไปบีบคั้นจิตนะ ให้ป่วยตามไปด้วย นี่เรียกว่าการเอาคืนนะ ของกาย นะเมื่อใจเนี่ยไม่ดูแลกาย นะกายมันก็เอาคืน นะบีบคั้นจิตใจ มันก็เป็นอย่างนี้เกิด อยู่บ่อยๆนะ กับคนที่ ไม่สนใจเรื่องภาวนา มันไม่ใช่แค่กายกับใจมันเป็นปฏิปักษ์กันบาดหมางกันเท่านั้นนะแม้กระทั่ง ในจิตใจเองมันก็ มีการทะเลาะกันหรือขัดแย้งกันด้วยนะ ใจของเราเนี่ยมันก็มีอยู่สองส่วนอย่างน้อยๆนะก็คือ ความคิดกับอารมณ์ บางทีความคิดกับอารมณ์ก็ไปคนละทางนะ เช่น เราทุกคนก็รู้ดีนะหรือว่า เห็นชัดว่าเนี่ยโกรธไม่ดี รู้ว่าโกรธไม่ดีนะแต่ว่าใจมันก็ยังโกรธ รู้ว่าเศร้าไม่ดี นะแต่ใจมันก็ยังเศร้า รู้ว่าเครียดไม่ดีนะแต่ใจมันยังเครียด อันนี้เรียกว่าไอ้ที่รู้เนี่ยมันไปรู้ในระดับความคิดนะ คือ ไม่อยากโกรธนะแต่มันก็ดันโกรธไม่อยากเกลียดมันก็ดันเกลียด นะไม่อยากวิตกกังวลมันก็ดันวิตกกังวล อันนี้เป็นปัญหาของผู้คนจำนวนมากเลย บางทีก็ ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมนะถึงโกรธกับเรื่องแค่นี้ หรือทำไมยังมีความพยาบาทคับแค้น นะ กับเรื่องแบบนี้ หรือว่าทำไมยังน้อยเนื้อต่ำใจ ทั้งที่มันก็ ไม่มีอะไรเท่าไหร่เลย อันนี้เราความคิดกับอารมณ์เนี่ยมันไปคนละทาง แล้วบางทีก็อดเสียใจไม่ได้นะ ความคิดเนี่ยตั้งใจว่าจะไม่กินเหล้า แต่ว่าใจมันก็ยังเผลอ เข้าหา สิ่งเหล่านี้แล้วก็มาเสียใจ บางทีไม่ใช่แค่กินเหล้ากิน ของหวานช็อกโกแลตไอติม ก็รู้ว่ามัน เป็นโทษต่อร่างกายเนี่ย น้ำตาลในเลือดนี่เยอะแล้ว มันมีความคิดว่าสิ่งนี้ไม่ดีแต่ว่ามันก็ห้ามใจไม่ได้ อารมณ์ มันยังมีความอยาก เริ่มมีความขัดแย้งนะ แปลกแยก นะในจิตใจของตัวอย่างที่เขา พูดว่าเนี่ยดีชั่วรู้หมดแต่อดใจไม่ได้ ไอ้ดีชั่วเนี่ยคือรู้ นะจากการไตร่ตรองด้วยความคิดด้วยเหตุด้วยผล ว่าอย่างนี้ไม่ดีนะแต่ว่าใจมันก็ยัง ถลาไปสู่ สิ่งที่ ไม่ดีสิ่งที่เป็นความชั่วสิ่งที่เป็นโทษ อันนี้ก็เกิดความขัดแย้งในจิตใจ ของตัวเองไม่ใช่ขัดแย้งระหว่างกายกับใจเท่านั้นนะแม้ในใจก็ขัดแย้งกัน ไม่กลมกลืนกัน สุดท้ายก็เกิดความทุกข์ แต่ถ้าเรารู้จักภาวนานะ ภาวนาถูกเนี่ยนะกายกับใจมันก็จะ เป็นมิตรเป็นเกลอกัน เกื้อกูลกัน ใจก็ดูแลกายนะไม่ทำร้ายกายด้วย นะ สิ่งที่เป็นอบายมุขยาเสพติดหรือว่า อาหารที่มันเป็นส่วนเกิน และใจเนี่ยที่สงบ มันก็ทำให้กายเนี่ยพลอยเป็นสุขไปด้วย ถึงเวลากายเป็นทุกข์เพราะความเจ็บป่วยเนี่ยมันก็ไม่บีบคั้นใจมากเพราะว่าใจเนี่ย มีสติเป็นเครื่องรักษา มันป่วยแต่กายใจไม่ป่วย แต่เดียวกันเนี่ย ความคิดกับอารมณ์มันก็ไปด้วยกัน อะไรที่ ดีนะ อารมณ์หรือความอยากมันก็น้อมไปทางนั้น อะไรที่ไม่ดีนะรู้ว่าไม่ดีหรือว่าคิดไตร่ตรองแล้วว่ามันไม่ดีใจมันก็โน้มไปทางนั้นได้ใจมันก็ไม่โน้มไปทางนั้น เช่นรู้ว่าโกรธไม่ดีว่าเกลียดไม่ดีนะก็สามารถที่จะ รักษาใจไม่ให้ไปจมอยู่กับความโกรธความเกลียด เมื่อรู้ว่าความเครียดไม่ดี นะก็ไม่ปล่อยใจหรือใจก็ไม่เผลอ ไปจมอยู่กับ การปรุงแต่ง ที่ทำให้เกิดความเครียด ชีวิตมันก็มีความกลมกลืนกันทั้งกายกับใจแล้วก็ทั้งกับความคิดและเหตุผล ความคิดและก็อารมณ์ อันนี้เป็นประโยชน์นะขั้นพื้นฐานที่เราสามารถจะได้รับจากการภาวนา และถ้าเรา รู้จักภาวนานะโดยเฉพาะการเจริญสติการทำความรู้สึกตัวเนี่ย มันไม่ใช่แค่ เราจะภาวนาได้ในระหว่างที่เราเดินจงกรมสร้างจังหวะ เวลาเราทำงานอื่น ซึ่งเมื่อกี้บอกว่าเป็นส่วนเสริมเนี่ย เช่นทำครัว ทำความสะอาด กวาดลานวัด มันก็กลายเป็นการภาวนาไป คือว่าขณะที่ ทำกิจภายนอก ก็ได้ทำจิต ภายในด้วย เช่นมีสติมีความรู้ตัว อย่างที่ท่านอาจารย์พุทธทาสเรียกว่าเนี่ยการทำงานคือการปฏิบัติธรรม นะหรือการทำงานก็คือการภาวนาได้ ขณะที่เราทำงานเกี่ยวข้องกับสิ่งภายนอก ก็มีสติเห็นใจ เห็นอารมณ์เห็นความคิดที่มันผุดขึ้นมา ถ้ามันเกิดความรู้สึกที่เป็นอกุศลนะก็ปรับแก้ ความรู้สึกนั้นให้กลายเป็นกุศลหรือกลายเป็นปกติขึ้นมา อันนี้เราว่าทำงานภายนอกและทำงานภายใน ยิ่งถ้าเรา ภาวนาด้วยการเจริญสติด้วยการทำความรู้สึกตัวเนี่ยโอ้ทุกอย่างเลยนะ มันก็เป็นการภาวนาได้การเกี่ยวข้องกับสิ่งภายนอกเนี่ย ก็เกี่ยวข้องอย่างถูกต้อง ก็คือว่าขณะที่ ใช้กาย ใช้ตาหูจมูกลิ้นกาย นะไปจัดการไปเกี่ยวข้องกับสิ่งภายนอก ก็มีสตินะ มาดูใจเห็นกายไปด้วย นั่นมีเด็กคนหนึ่งนะ เด็กชายอายุประมาณ10 ขวบ แกเล่าว่าขณะที่กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย แกไม่ได้เห็นแต่ก๋วยเตี๋ยวนะ ไอ้ตาเนี่ยเห็นก๋วยเตี๋ยว ที่กำลังกิน แต่ว่า ยังเห็นอีก3อย่าง เห็นกายที่กำลังขยื่นขยับขณะที่กำลัง ตักก๋วยเตี๋ยวใส่ปาก เห็นปากที่ขยื่นขยับขณะที่กำลังเคี้ยวก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เห็นความพอใจ ในรสชาติของก๋วยเตี๋ยว ไอ้เห็น3ประการนี่เนี่ยมันไม่ได้เห็นด้วยตา ไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อนะ เห็นด้วยตาใน คือสติ ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่นะ หรือบางทีนักปฏิบัติด้วยซ้ำเนี่ย เวลากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยตาก็เห็นแต่ก๋วยเตี๋ยว แต่ว่า ไม่ได้เห็นกาย ไม่ได้เห็นใจ นะขณะที่กำลังกินก๋วยเตี๋ยวเลย แต่เด็กคนนี้เนี่ยนะ ก็เห็นทั้งกายเห็นทั้งใจ ไม่ได้เห็นแต่ก๋วยเตี๋ยวเห็นก๋วยเตี๋ยวมันเห็นด้วยตาเนื้อ แต่เห็นกายที่เคลื่อนขยับนะเห็นปากที่กำลังเคี้ยว เห็นความพอใจในรสชาติก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันเห็นด้วยตาในคือสติ คือเห็นทั้งนอกเห็นทั้งใน อันนี้เรียกภาวนานะ ทั้งที่กำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ มันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ ถ้าภาวนา ในความหมายเนี่ยอยู่ที่ไหนทำอะไรมันก็เป็นการภาวนาได้ นะก็คือว่า มีใจเนี่ยมีสติเห็น กายเห็นใจ อย่างที่ครูบาอาจารย์บอกว่าเนี่ยรู้เห็นกายเคลื่อนไหวเห็นรู้ใจคิดนึก เห็นกายเคลื่อนไหวรู้ใจคิดนึกเนี่ยก็คือเห็นด้วยตาในคือสติ ในขณะที่ ตาเนื้อเนี่ยก็เห็น สิ่งต่างๆที่กำลังเกี่ยวข้องอยู่เช่นหั่นผัก นะกวาดใบไม้ หรือขณะที่หูเนี่ยได้ยินเสียง จากภายนอก นะ ก็มีสติเห็น ความคิดหรืออารมณ์ที่เกิดขึ้น สิ่งนี้เนี่ยมันจะว่าไปมันก็เป็นเรื่องง่ายนะเพราะขนาดเด็กก็ยังทำได้ อย่างที่เคยเล่าอีกกรณีหนึ่งเด็กที่เขาเห็น ลูกประคำแล้วก็ร้องอูฮูเนี่ย ลูกประคำนี่ถ้าอาจารย์ประสงค์เนี่ยหยิบขึ้นมาจากย่ามเด็กก็ร้องอูฮู เด็กผู้หญิงนะ อีกคนหนึ่ง ท่านก็ถามว่าหนูร้องอูฮูเนี่ยหนูเห็นอะไร เด็กแทนที่จะบอกว่าเห็นรูปประคำนะเด็กบอกว่าหนูเห็นข้างในมันดีใจครับ ตาเนี่ยเห็นรูปประคำนะแต่ว่า สติเนี่ยเห็นความดีใจ ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยนะก็เห็นแต่รูปประคำนะ หรือถ้าดีใจก็ ไม่ได้ตอบว่า เห็นข้างในมันดีใจแต่ ตอบว่า รู้สึกดีใจ คือไม่ได้เห็นความดีใจแต่เป็นผู้ดีใจ แต่เด็กเนี่ยอายุ 8-9 ขวบเนี่ยนะกลับ พูดได้นะอย่างชัดเจนนะว่าเห็นข้างในมันดีใจคือเห็นความดีใจ ตาเห็นรูปคำนะแต่ว่าสติเห็นความดีใจ นี่คือภาวนานะ และมันต้องเป็นสิ่งที่ง่ายเพราะว่าเด็กก็ยังทำได้ แต่ว่า หลายคนก็จะพบว่ามันทำยาก ที่ทำยากนี่ไม่ใช่เพราะว่า มันเป็นเรื่องยากนะแต่เป็นเพราะว่า ยังไม่คุ้น กับการทำสิ่งนั้น จริงๆการ ภาวนาให้มีสติทำความรู้สึกตัวเนี่ยมัน ไม่ได้เรียกร้องอะไรมากนะมันไม่เป็นต้องไปบังคับจิตให้แน่นิ่งไม่คิดอะไร ไม่มีความจำเป็นต้องไปบังคับจิตเลย แค่ปล่อยจิตมันไปตามธรรมดาแต่ว่าเพียงแต่ให้มีสติเห็นอาการของใจ ไม่ว่า มันจะรู้สึกบวกหรือลบ นะมันจะขึ้นหรือลง คือปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติเพียงแต่ว่ามีสติรู้ และความรู้นั่นนะก็ทำให้สติ และการที่มีสติรู้ก็จะทำให้จิตเนี่ยมันกลับมาเป็นปกติขึ้นมาเอง ไอ้การที่ไม่ต้องไปบังคับจิตเนี่ยเพียงแต่ไปดู อาการหรือความเป็นไปของจิตเนี่ยมันง่ายกว่าการบังคับจิต อย่างที่เคยพูดไปแล้วว่าเนี่ย ส่วนใหญ่เราชอบทำสิ่งที่ยากนะทั้งที่สิ่งที่ง่ายเนี่ย นะมันทำได้แต่เราไม่ค่อยชอบทำเราชอบไปบังคับจิต ทั้งที่ เราไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้ก็เพียงแค่ ปล่อยจิตมันเป็นไปตามธรรมชาติ มันคิดก็เพียงแต่สักแต่ว่า รู้ว่ามันคิด อย่าไปเผลอช่วยมันคิดก็แล้วกัน มันโกรธก็ แค่เห็นมันอย่าไปช่วยมันโกรธนะ หรือว่าอย่าไปผลักไสมัน แต่การจะทำอย่างนี้ได้เนี่ยมันต้อง ทำบ่อยๆนะ ต้องทำบ่อยๆนะ ทำเรื่อยๆ มันก็เหมือนกับการ นะเขียนกอไก่ขอไข่มันไม่ยากหรอก แต่เราจะเขียนเป็นตัวได้เขียน ให้สวยได้เนี่ย มันก็ต้องเขียนบ่อยๆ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  การเขียนไม่ยาก แต่ว่า ถ้ามันจะยากคือต้องทำบ่อยๆ งั้นถ้าเรา เห็นว่าหรือตระหนักว่าเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ ควรจะมีคือการทำบ่อยๆทำเรื่อยๆทำเป็นนิจ มันก็จะเห็นความก้าวหน้า แล้วก็เนี่ยคืออาชีพของเรานะ ก็คือขยันทำ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนทำอะไร รวมทั้งเจออะไรด้วย อย่างที่บอกไว้แล้วนะว่าเนี่ย เห็นกายเคลื่อนไหวเมื่อทำกิจ นะรู้ใจคิดนึก นะ เมื่อเจอสิ่งกระทบ ทั้งวันเนี่ยเราในขณะที่เราตื่นนะก็มันก็มีแค่สองอย่างคือทำกับเจอ ทำด้วยกายก็เห็น กายเคลื่อนไหว จิตมันคิดนึกอะไรเมื่อมีสิ่งกระทบก็เห็นมัน ไม่ต้องไปบังคับให้มัน คิดนึกในสิ่งที่ดีหรือว่า บังคับให้มันไม่โกรธไม่ต้องขนาดนั้น มันโกรธก็เห็นมันเห็นความโกรธ มันเกลียดก็เห็นความเกลียดมันเครียดก็เห็นความเครียด เพียงแต่อย่าไปช่วยมันโกรธอย่าไปช่วยมัน เกลียดอย่าไปช่วยมัน วิตกกังวลนะ แล้วก็ไม่ต้องไปผลักไสมัน แค่รู้นะอย่างที่เรียกว่ารู้ซื่อๆรู้เฉยๆเนี่ย แค่นี้มันก็เพียงพอแล้วเนี่ยที่ จะเรียกว่าสำเร็จประโยชน์ของการภาวนา นั่นก็ขอให้เรานะหมั่นเพียรภาวนา นะด้วยความที่มีสติรู้ตัว ไม่เพียงแต่ ใช้ตาเห็นรูปใช้หู ได้ยินเสียงนะแต่ว่าใช้สติเห็น ความคิดและก็อารมณ์ที่เกิดขึ้นด้วย คำนี้ก็พูดกันเท่านี้ครับ